การจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องร้อยละและอัตราส่วน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว จัดทำโดยนางสาวอังค์วรา สมดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ที่มาและความสำคัญของปัญหา จากสภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อการจัดการศึกษา ปัญหาหนึ่งที่พบคือปัญหาการเรียนรู้ถดถอย ผลการศึกษาล่าสุดในปี พ.ศ. 2565 เกี่ยวกับภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียนในสถานการณ์โควิด -19 พบว่าภาพรวมของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการรับรู้ภาวะการถดถอยทางการเรียนรู้ในระดับปานกลาง โดยผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 รับรู้ภาวะการถดถอยเชิงผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ในวิชาภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์มากที่สุดตามลำดับ จากการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในช่วงปี พ.ศ. 2563 ถึง 2564 ของโรงเรียนอนุบาลภูกามยาวที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พบว่าผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ต่ำกว่าระดับชาติ และถึงแม้ว่าในปี พ.ศ. 2565 คะแนนผลการทดสอบจะสูงขึ้นกว่าระดับชาติ แต่ก็ยังมีตัวชี้วัดที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน นั่นก็คือสถิติและความน่าจะเป็น และเมื่อทำการวิเคราะห์ข้อสอบแล้วพบว่า ข้อสอบมีลักษณะเป็นสถานการณ์ที่มีการเชื่อมโยงกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ที่ต้องใช้การคิดคำนวณที่เกี่ยวข้องกับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละและอัตราส่วน ผู้ศึกษาจึงมีแนวคิดในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียนที่ควรมีลักษณะในการเชื่อมโยงบริบทจากชีวิตจริง เข้ากับการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากประสบการณ์ที่ผู้เรียนมีอยู่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จึงได้นำแนวคิดในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องร้อยละและอัตราส่วน ก่อนและหลังเรียน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว สมมติฐานของการศึกษา 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องร้อยละและอัตราส่วน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่เรียนด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนและสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่โรงเรียนกำหนดไว้ 2. นักเรียนที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานเรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความพึงพอใจในการเรียนอยู่ในระดับมากขึ้นไป ประชากรที่ใช้ในการศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 23 คน กระบวนการพัฒนานวัตกรรม ผู้ศึกษาได้ทำการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา 2565 ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน เพื่อหาตัวชี้วัดที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ และมีความจำเป็นที่ต้องเร่งพัฒนา จากข้อมูลผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากนั้นนำเสนอผลการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในประเด็นของตัวชี้วัดที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ มีความจำเป็นที่ต้องเร่งในการพัฒนา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้กับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมกันเสนอแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่นักเรียนชื่นชอบ ปัญหาที่นักเรียนมักพบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ แนวทางการเรียนที่นักเรียนต้องการและพัฒนาในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ หลังจากที่ผู้ศึกษาได้ทำการวิเคราะห์ถึงสาเหตุและความต้องการของผู้เรียน สภาพปัญหาที่พบ จึงได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์และการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน นำแนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนรู้มาสังเคราะห์ และออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ออกแบบขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ขั้นตอนที่ได้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบคุณภาพและปรับปรุงตามข้อเสนอแนะ จัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน นำการจัดการเรียนรู้ที่ได้ปรับปรุงแล้ว มาใช้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในการศึกษา กระบวนการสังเคราะห์ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ผู้ศึกษาได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ตามแนวคอนสตรัคติวิสต์ที่ได้เน้นให้นักเรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่พบกับความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์เดิมที่ผู้เรียนมีอยู่ นักเรียนจะเป็นผู้ที่ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ คิดและแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง อย่างมีระบบของความคิดโดยกระบวนการค้นคว้าหาข้อมูล ซึ่งนักเรียนแต่ละคนอาจจะสร้างความรู้ความเข้าใจได้ไม่เหมือนกันหรือไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับศักยภาพและประสบการณ์เดิมของแต่ละบุคคล ซึ่งเมื่อผู้ศึกษาได้ทำการสังเคราะห์กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์สามารถสรุปขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ได้ 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน 2. ขั้นสำรวจ 3. ขั้นนำเสนอคำอธิบายและคำตอบของปัญหา 4. ขั้นนำไปใช้ จากนั้นผู้ศึกษาได้ทำการศึกษาแนวคิดการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ที่เน้นการเชื่อมโยงบริบทจากชีวิตจริง เข้ากับการจัดการเรียนการสอน ใช้ประสบการณ์ที่สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นจริง หรือสอดคล้องกับความจำเป็นในขณะนั้นของผู้เรียน โดยนำสถานการณ์ที่มีอยู่รอบตัวเข้ามาให้ผู้เรียนได้ศึกษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวคิด กฎและทฤษฎีที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเชื่อมโยงความรู้ที่เกิดขึ้นจากการเรียนเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง มุ่งให้ผู้เรียนได้สืบเสาะหาความรู้ ระดมความคิดและแก้ปัญหาร่วมกัน โดยจะต้องอาศัยกระบวนการกลุ่ม ภายใต้หลักการพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน มีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ 4 ขั้นตอนคือ ขั้นที่ 1 ขั้นกำหนดสถานการณ์นำเสนอบริบทแนะนำ ขั้นที่ 2 ลงมือปฏิบัติงาน ขั้นที่ 3 เรียนรู้แนวคิดสำคัญ และขั้นที่ 4 นำไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ หลังจากที่ผู้ศึกษาได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ตามแนวคอนสตรัคติวิสต์และการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานแล้ว ได้นำข้อมูลที่ได้มาสังเคราะห์และรวบรวม จัดเป็นขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ดังนี้ ขั้นที่ 1 นำเข้าสู่บทเรียน Introduction ขั้นที่ 2 สำรวจวิเคราะห์ข้อมูลจากสถานการณ์ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง Explore and Analyze ขั้นที่ 3 เรียนรู้ร่วมกัน Knowledge Sharing ขั้นที่ 4 นำเสนอผลลัพธ์ Present Results ขั้นที่ 5 การนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ใหม่ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง Applying in New Context โดยเกิดเป็นกรอบแนวคิดในการจัดการเรียนรู้ตามแนวคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน ดังแผนภาพ ผลการพัฒนานวัตกรรม 1. ผลการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานเรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ผลจากการพัฒนาได้ขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานดังนี้ ขั้นที่ 1 นำเข้าสู่บทเรียน Introduction แจ้งจุดประสงค์ในการเรียนทบทวนความรู้เดิมเพื่อให้ผู้เรียนได้ระลึกถึงประสบการณ์เดิมที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาใหม่ ขั้นที่ 2 สำรวจวิเคราะห์ข้อมูลจากสถานการณ์ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง Explore and Analyze กำหนดสถานการณ์ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวัน และมีความต่อเนื่องจากความรู้เดิม โดยใช้คำถามพิจารณาคำตอบที่เป็นไปได้ ขั้นที่ 3 เรียนรู้ร่วมกัน Knowledge Sharing นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ระดมพลังสมองเกี่ยวกับทางเลือกที่เป็นไปได้ โดยร่วมมือกันทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม และมีการติดต่อสื่อสารกันกับผู้เรียนคนอื่นๆ ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ขั้นที่ 4 นำเสนอผลลัพธ์ Present Results นำเสนอรายงานผลข้อค้นพบต่างๆ รวมทั้งข้อสรุป หรือแนวคิดที่ได้จากการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ให้เพื่อนประเมินผลการเสนอคำตอบ รวบรวมคำตอบที่หลากหลาย ชี้ให้เห็นคำตอบที่เหมาะสม บูรณาการการตอบคำถามที่ได้กับความรู้และประสบการณ์เดิมที่มีอยู่ ขั้นที่ 5 การนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ใหม่ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง Applying in new context นำความรู้และทักษะไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน โดยเขียนเป็นแผนภาพแสดงขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานดังนี้ 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานเรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว พบว่านักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียน มีค่าเฉลี่ย 24.78 สูงกว่าคะแนนก่อนเรียนที่มีค่าเฉลี่ย 12.39 และคะแนนหลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.60 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่โรงเรียนกำหนดไว้ และนักเรียนมีคะแนนพัฒนาการสัมพัทธ์ทางการเรียน เฉลี่ยร้อยละ 70.36 3. ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด โดยมีประเด็นข้อคำถามที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุด 3 อันดับแรก ได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้ทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินต่อการเรียน รองลงมาคือกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียนทำงานร่วมกันเป็นทีม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสถานการณ์ในกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ประโยชน์ที่ได้รับจากการพัฒนานวัตกรรม ประโยชน์ต่อนักเรียน 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. นักเรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์ที่นำไปสู่การแก้สถานการณ์ใหม่ได้ด้วยตนเอง 3. นักเรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ประโยชน์ต่อครูผู้สอน 1. มีแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน เรื่องร้อยละและอัตราส่วนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการนำแนวทางการจัดการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐานสำหรับนำไปใช้ในกลุ่มสาระอื่นๆ 3. ครูผู้สอนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนรวมถึงมีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ประโยชน์ต่อสถานศึกษา 1. สถานศึกษามีผลงานและสื่อประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ร่วมกับการจัดการเรียนรู้โดยใช้บริบทเป็นฐาน 2. สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านการจัดการเรียนการสอน การเผยแพร่นวัตกรรม ผู้ศึกษาได้มีการเผยแพร่นวัตกรรมในการประชุมประจำเดือนของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว และในช่องทางประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษา ผ่านกลุ่มไลน์ครูและบุคลากรทางการศึกษาและเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน